ฮัลโหลจ้าเอ๋ค่ะ รีวิวห้องพักที่ Coco Coffee อ่าไม่ใช่ Coco ไม่ใช่ Coco Coffee สิเป็น Coco Resort นะคะ ตรงนี้คือจะเป็นที่พักเปิดใหม่นะ อยู่ที่อำเภอชวีจังหวัดชุมพรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันนะคะว่าจะบรรยากาศน่าพักไหม ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องพักราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ หันหน้าออกไปก็จะเห็นทะเลเลย ตรงนี้นะคะก็คือว่าอาจจะยังไม่เรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะกำลังเพิ่งจะสร้างแต่ว่ายังไม่เสร็จใหม่เดี๋ยวบิจะพามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำคือกว้างมากเลยค่ะทำสไตล์ loft เป็นแบบนี้ มีน้ำอุ่นแล้วก็จะแยกห้อง แยกห้องส้วมแล้วก็แยกห้องอาบน้ำนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทได้อะไรบ้าง ก็จะได้กิจกรรมขับรถ เอ ที วี แล้วก็จะมีเล่น surfboard นะ แล้วก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ตอนเย็นด้วย มีอาหารเช้ากลางวันเย็นในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เดี๋ยวตอนนี้เราเพิ่งจะมาถึงประมาณช่วงสี่โมงเย็นนะคะ เราก็เช็คอินแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นน่ะ เดี๋ยวบิจะพาไปทำกิจกรรมขับ เอ ที วี กัน แล้วก็เล่นเซิร์ฟ แล้วก็มันจะมีเล่นว่าวด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะว่าที่ชุมพรน่ะ ตรงเนี้ยว่าจะน่าพักไหม ถ้าใครชอบก็ รอชมกันนะ อยู่
เปลี่ยนแบต เปลี่ยนแบต เอ ที วี
กิจกรรมตอนเย็นตอนนี้ก็กำลังจะขับ เอ ที วี เล่นรอบหาดนะ แต่ว่าแบตหมด นางแบบเงยหน้าหน่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เราไปตรงนู้นป่ะ
ทุกคนคะตอนนี้คือวิวแบบว่าเริ่มเริ่มจะแบบว่าเป็นแสงสลัวสลัวประมาณหกโมงครึ่งอะน้ำเริ่มมาแล้ว วิวสวยมากเลย วิวอาหารมื้อค่ำเซตแรกของเราวันนี้ก็จะมีไข่เจียว หมึกหวาน หมึกหมึกหวาน แกงส้ม
ถ่ายวิดีโอ
เอา เซตที่สองของเรานะ เป็นซีฟู้ด
ขอใช้มือเลยได้ปะ
เอาเลย นั่นแหละ
เพื่อเป็นอรรถรส
เอ๊ะ
พี่ตี้บีบไอ้นี่ให้หน่อยดิปุ้มไม้เนี่ยมันน้อยไปอ๋อเดี๋ยวค่อยบีบตอนใส่อันนี้ก็ได้
ของแท้ไหมอ่ะดิม เอาทั้งตัวเลย นั่นแหละ อืม
ไม่ก็คือบีบ
อืม นั่นแหละ
น้องเขาบอกว่าหยดสุดท้ายแล้วอะ
นั่นแหละ
โอ้ยเฮียฮีนแน่เลย
อืมโอ๊ย ได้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 
ชิมอันนี้ไปนะคะ
เอามามาเร็ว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  อ้ามเป็นไงคะหมึกเป็นไง
อืม
หมึกสดไหม หมึกสดไหม
มาแล้วมาแล้วพี่มโนดมาแล้ว
<laughs> เป็นไง อ่ะ โอ้หัวหลุดหัวหลุด เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ดีกว่า นี่นะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด จุ่มลงไป จุ่มลงไป แล้วก็นี่ อือหือ
เอ่อ
อืม
รีบลองเติมไป
ปูม้านะคะ เป็นลูกหลานปู
น้องน้อง
ปูลูกปูเด็กน้อย
น้องปูน้องปู
ลงกว่า
อืมคือคือนี่
ความ
สดมาก
ใช่เขา
เยอะมาก
จิ้มเลย มัม
เราก็ลองดูว่า
เป็นไง สดไหมหวานไหม
ได้
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้นะพี่พามาดูบรรยากาศ ตอนน้ำขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้เลย ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วอะตอนนี้ประมาณหกโมงหกโมงยี่สิบนาทีอะค่ะ ฝนตกแล้วเร็ว
เนี่ยมันเหมือนพี่กี้ไม่ได้ยก
เรือ เรือขยักขยักขยักพักยักค่ะ พักยักค่ะ ไปเร็ว ฝนย้อยแล้ว เทสขึ้นสิ
สภาพแบบว่า
เป็นยังไงคะความรู้สึกเช้านี้หลังจากที่เราไปฝ่าพายุฝนมา
เซ็งเลย
ฝนหย่อยอะค่ะทุกคนเก็บภาพไม่ได้เลยอะ ว่าจะพาเรือพยัคฆ์หน่อย
มันจะมัวมัว
เนี่ย ฝนตกไปปรอยๆแต่ว่าก็
คือ
สวยอีกแบบหนึ่งนะบรรยากาศนะ
มันก็ไปได้แต่ไม่งูไม่อยาก
เอาหันหน้ามาด้านนี้
นางแบบของเราเป็นไงบ้างคะอากาศดีไหมคะเช้านี้ อากาศดีไหมคะ